สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ผู้คนบนหน้าจอไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ 5 นาทีต่อมา ข้อมูลแสดงให้เห็นว่านักเรียนทั้ง 33 คนผ่านระดับแรกแล้ว และไม่มีใครไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้เนื่องจากความกลัวศัตรู และหลานเซนหยูยังคงเดินหน้าต่อไป และเขาก็หลับตาลงในเวลานี้ เขาไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วมาก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงตามหลังเพื่อนร่วมชั้นบางคนในกระบวนการก้าวหน้า เขาใช้พลังจิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อสัมผัสถึงจุดที่ศัตรูปรากฏจากนั้น ใช้พลังจิตเพื่อควบคุมธาตุเพื่อกำจัดศัตรู มันเป็นการต่อสู้โดยใช้พลังจิตอย่างสมบูรณ์ หัวใจของธาตุต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากธาตุพื้นฐานทั้งสี่นั้นล้อมรอบแกนมังกรเติมเต็มพลังวิญญาณของเขาอย่างต่อเนื่อง ผ่านการฟื้นฟูร่วมกัน ในฐานะนักแปลธาตุมันง่ายมากสำหรับเขาที่จะระดมธาตุต่างๆและการใช้พลังงานในการทำเช่นนี้ก็ไม่สูงนัก การรวมกันของธาตุต่างๆมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้การระดมพลังจิตเขาลืมไปแล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนยังจมอยู่ในมหาสมุทรแห่งธาตุเช่นเดียวกับการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อาจารย์ค่อยๆค้นพบว่ามีรัศมีปรากฏอยู่ใต้เท้าของหลานเซียนโหยในตอนแรกรัศมีนั้นสลัวมากไม่ชัดเจนภายใต้แสงสว่างของวงแหวนวิญญาณสีขาวทั้งห้าแต่ในขณะที่เขาเดินหน้าต่อไปและสังหารคู่ต่อสู้รัศมีนั้นก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆภายในรัศมีมีเส้นปรากฏขึ้นอาณาจักรจิตวิญญาณงั้นเหรอเขาได้เข้าสู่อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณแล้วหรือไม่อาจารย์อดไม่ได้ที่จะพูดในสำนักงานเกิดความเงียบทุกคนรู้ดีว่าอาณาจักรจิตวิญญาณมีความหมายต่อวิญญาจารย์อย่างไรพลังทางจิตวิญญาณของอาณาจักรจิตวิญญาณเป็นพื้นฐานสำหรับการเข้าสู่ระดับที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนั่นคือระดับ 95 และสูงกว่านั้นหากพลังทางจิตวิญญาณของอาณาจักรจิตวิญญาณสามารถรักษาเสถียรภาพได้และอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนั้นแข็งแกร่งเพียงพอ การเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในอนาคตก็เป็นสิ่งที่แน่นอน แม้แต่พลังจิตของหวังเทียนโหยก็ยังห่างไกลจากการเข้าถึงอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณเมื่อเขาอายุได้ 18 ปี หลานเซียนหยูทำมันได้ ในเวลานี้รองปรมาจารย์สาวราหวังเทียนโหยอดไม่ได้ที่จะคิดแบบเดียวกับเหมิงเฟย เขาจะต้องมียีนของผู้ทรงพลังคนนั้นที่ฟื้นตัวใหม่อย่างแน่นอน หลานเซียนหยูเองก็เริ่มเพิ่มพลังมากขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างออกมาจากทะเลจิตวิญญาณของเขา สภาพแวดล้อมในการรับรู้ของเขาชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายของเขายังมีความรู้สึกอยากจะปลดปล่อยบางสิ่งออกไปด้านนอกทีละขั้นตอน ทันใดนั้น ด้านหน้าของทางเดินก็เปิดออกและพื้นที่เปิดโล่งที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 500 เมตร ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา พื้นที่ว่างเต็มไปด้วยผู้คนนับพันคน พวกเขาทั้งหมดสวมชุดสีดำและแต่ละคนก็มีใบหน้าที่แตกต่างกัน บางคนแก่ บางคนยังเด็ก บางคนเป็นผู้ชายและบางคนเป็นผู้หญิง พวกเขาล้วนมีอาวุธอยู่ในมือ พวกเขามองไปที่หลานเซียนหยูอย่างดุร้ายครู่ต่อมา พวกเขาก็ได้วิ่งไปหาหลานเซียนหยูเหมือนกระแสน้ำทะเลแห่งผู้คน นี่คือระดับที่2ของการทดสอบเลือด มันได้มาถึงแล้ว ไม่มีศัตรูคนใดที่นี่ทรงพลังมากระดับการฝึกฝนของพวกเขาอยู่ระหว่างวงแหวนที่3และ4แต่พวกเขามีจำนวนมาก มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะต่อสู้กับผู้คนที่มีจำนวนเป็นพันๆคนแบบนี้ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการฆ่าจำนวนมากจะส่งผลกระทบต่อทุกคน แม้ว่าจะเป็นกระแสของธาตุรอบๆร่างกายของหลานเซียนโหยศัตรูใดก็ตามที่เข้ามาภายในระยะ10 เมตร ก็จะถูกเขาฆ่าทันใดนั้นกลิ่นเลือดก็จะรุนแรงมากในสถานการณ์พิเศษกลิ่นเลือดที่รุนแรงทำให้หลานเซียนโหยขมวดคิ้วและรัศมีจากกระดูกของเขาก็พุ่งออกไปด้านนอกราวกับว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณกระโดดขึ้นมาในขณะนี้เองที่รัศมีที่อยู่ใต้เท้าของหลานเซียนโหยจู่ๆก็ระเบิดแสงออกมา ราวกับว่ากระดาษหน้าต่างชั้นสุดท้ายถูกเจาะมันเป็นรัศมีที่แปลกและทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของรัศมีนั้น ราวกับว่ามีเสียงเรียกจากระยะไกล อาจารย์ทุกคนในร้านด้านในของโรงเรียนชื่อไดเคอร์ที่กำลังเฝ้าดูการต่อสู้ต่างก็ตกอยู่ในภวังค์ไปชั่วขณะ เส้นลึกลับแผ่กระจายจากเท้าของหลานเซียนโหยไปทั่วทุกมุมศิลปะอันวิจิตรงดงามเปล่งประกายไปทั่วพื้นที่ทุกคนเงียบลงและทุกอย่างดูเหมือนจะแข็งตัว หลานเซียนโหยยื่นมือซ้ายออกและบนฝ่ามือที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดเงินก็มีลวดลายสีเงิน ย่านยุงครามที่มีลวดลายสีเงินปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆและรัศมีสีสีของสีน้ำเงินแดงเหลืองและเขียวก็เพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆกลายเป็นกระแสวังวนและขยายไปในฝ่ามือของเขา เขาก้าวไปข้างหน้าทีละขั้น และศัตรูที่อยู่ตรงหน้าเขาก็กลายเป็นขี้เถ้าและหายไป กระแสวังวนสีสีในมือของเขายังคงขยายตัวต่อไป แม้ว่าศัตรูจะถูกกำจัด แต่ก็ไม่มีความมั่นคง การก้าวกระโดดเชิงคุณภาพในพลังจิตทำให้หลานเซียนอยู่สามารถควบคุมพายุธาตุของเขาได้ดีขึ้น ทำให้องค์ประกอบต่างๆกลายเป็นพายุมากขึ้น มั่นคงและน่ากลัวยิ่งขึ้น อาณาจักรจิตวิญญาณของเขาเกี่ยวข้องกับเวลาหรือไม่ อาจารย์ที่มีอายุมากกว่าจากลานด้านในพูดอย่างแหบแห้ง ทุกคนรู้ดีว่าพลังของอวกาศและเวลาเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากที่สุด และยังเป็นความสามารถที่ทรงพลังที่สุดอีกด้วย หลังจากที่ผู้มีอำนาจทั้งหมดทะลุทะลวงไปถึงระดับเทพประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดคือพวกเขาจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับอวกาศ และด้วยเหตุผลนี้จึงสามารถใช้ประโยชน์จากพลังของอวกาศบางส่วนได้ เมื่อเปรียบเทียบกับพลังแห่งอวกาศแล้ว พลังแห่งเวลานั้นลึกลับกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย มันเป็นหนึ่งในความลึกลับของจักรวาล บางคนถึงกับกล่าวว่า การรวมกันของอวกาศและเวลาทำให้เกิดโลกทั้งใบ อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณของหลานเซียนโยนั้น เกี่ยวข้องกับเวลาจริงๆ แล้วสิ่งนี้จะไม่ทำให้ตกตะลึงได้อย่างไร คนเดียวที่ยังคงสงบสติอารมณ์ได้ก็คือหวังเทียนโหย หลังจากกับการช่วยกูเย่นา เขาได้ตรวจสอบข้อมูลประวัติศาสตร์ของเจ้าหญิงมังกรเงินและพรหมยุทธ์ราชามังกรทองในบันทึกที่เกี่ยวข้องเขตแดนแห่งจิตวิญญาณของถังโอหลินเรียกว่าการย้อนกลับเวลาและอวกาศซึ่งสามารถย้อนเวลากลับไปและมีพลังอย่างมากดังนั้น เมื่ออาณาจักรแห่งจิตวิญญาณของหลานเซียนโหยผูกความสามารถที่เกี่ยวข้องกับเวลา เขาจึงไม่แปลกใจเลยจริงๆ ใครอยากให้ครอบครัวมีพ่อที่ทรงพลังสิ่งนี้ถูกกำหนดโดยพันธุกรรม ในเวลานี้หลานเซียนโหยได้เดินไปที่ใจกลางของพื้นที่เปิดโล่ง แล้วเขาถือกระแสวังวนสีสีไว้ในมือ เหนือหัว และมันก็ขยายใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงพอยาว 3 เมตร และยังคงขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และความเร็วที่ใหญ่ขึ้นก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ศัตรูรอบๆยังคงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และรัศมีใต้ฝ่าเท้าของพวกเขายังคงอยู่ที่นั่น เวลาหยุดนิ่ง ชีวิตก็เหี่ยวเฉา เมื่อเทียบกับการย้อนเวลากลับ การหยุดเวลาดูเหมือนจะอ่อนแอกว่า แต่ระยะเวลาของการหยุดเวลาของหลานเซียนโยนั้นสัมพันธ์กับความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ ยิ่งคู่ต่อสู้อ่อนแอเท่าไร พวกเขาจะถูกควบคุมโดยการหยุดเวลานานขึ้นเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นเขตแดนหยุดเวลายังเป็นอันตรายถึงชีวิต และจะกลืนกินและส่งผลต่อความมีชีวิตชีวาของศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ครอบคลุมอย่างต่อเนื่อง ในเวลานี้หลานเซียนโหยเพิ่งได้รับเขตแดนหยุดเวลาอันทรงพลังนี้ และการใช้เขตแดนของเขานั้นถูกจำกัดอยู่แค่ในช่วงแคบๆเท่านั้น แม้ว่าศัตรูที่เขาเผชิญในเวลานี้จะมีจำนวนมาก แต่ความแข็งแกร่งของพวกมันก็แตกต่างเขามาก ยิ่งไปกว่านั้นนี่คือโลกโซ่หลัว และศัตรูเหล่านี้ก็ไม่ได้แข็งแกร่งกว่าคนธรรมดามากนัก ในแง่ของพลังทางจิตวิญญาณ พวกเขาจะตื่นจากเขตแดนหยุดเวลาของหลานเซียนอยู่ได้อย่างไร ในที่สุดแสงสีสีก็ระเบิดออกมาและความน่าสะพรึงกลัวที่น่ากลัวพายุธาตุเริ่มต้นที่หลานเซียนโหยร่างกายของเขาระเบิดเป็นศูนย์กลาง ฉีกทุกสิ่งรอบตัวเขาและทำลายทุกสิ่งรอบตัวเขา ศัตรูนับไม่ถ้วนหายตัวไปอย่างเงียบๆภายใต้พายุธาตุที่โหมกระหน่ำไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีสีเลือดมีเพียงเศษฝุ่น นี่คือความแข็งแกร่งของวงแหวนวิญญาณทั้งห้าหรือไม่ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยแม้ว่าข้าจะทุบตีตัวเองจนตายก็ตาม ความแข็งแกร่งของวงแหวนวิญญาณทั้งห้า อาจารย์จากร้านด้านในพูดขึ้นแม้แต่วิญญาจารย์แปดวงแหวนที่ควบคุมธาตุบริสุทธิ์สามารถสร้างความเสียหายให้กับกลุ่มที่ทรงพลังเช่นนี้ได้หรือไม่น่าจะเป็นไปได้ถ้าเขาใช้เวลาในการเพิ่มพลัง ทักษะวิญญาณที่เขาเพิ่งใช้ควรใช้เวลานานในการเพิ่มพลัง น้ำไฟดินลมพายุธาตุที่เกิดจากธาตุทั้งสี่ นี่คือพายุสี่ธาตุซึ่งเหมือนกับทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้สี่ธาตุดังนั้นพายุธาตุจึงมีขนาดใหญ่มาก การควบคุมธาตุของเขาก็เช่นกัน แข็งแกร่งและความเข้มของธาตุก็แข็งแกร่งมากอาจเป็นผู้ใช้สีธาตุได้หรือไม่ ข้าก็คิดว่าเขาเป็นผู้ควบคุมสีธาตุด้วย ธาตุสุดท้ายของเขาดูเหมือนจะใช้เวลาในการเพิ่มพลังแต่ถ้ารวมกับเขตแดนหยุดเวลามันก็เป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบความตายขนาดใหญ่นั้นน่ากลัวมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันไม่มีประโยชน์มากเมื่อพูดถึงคู่ต่อสู้ที่มีการฝึกฝนที่อ่อนแอแต่มีจำนวนมาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาสามารถเป็นผู้นำห้องเรียนได้แม้ว่าเขาจะมีเพียง5วงแหวนเท่านั้น ความแข็งแกร่งโดยรวมของเขาน่าจะประมาณ8วงแหวนใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เราเห็นมาจนถึงตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเขามีแค่วงแหวนวิญญาณ5วงเท่านั้น และพลังการต่อสู้ก็ไปถึงระดับวิญญาจารย์ที่มี8วงแหวนแล้ว และถ้าเขาไปถึงวงแหวนที่8เขาจะไม่สามารถฆ่าเทพเจ้าได้เลยงั้นเหรอมีเสียงกระแอมเกิดขึ้นท่านรองปรมาจารย์สาราเทพสมุทรข้าไม่ได้หมายถึงท่านนะ ท่านรองปรมาจารย์สาราเทพสมุทรข้าก็เก่งในการควบคุมธาตุด้วยข้าอยากจะรับเขาเป็นลูกศิษย์ของข้าได้ไหม อาจารย์จากร้านด้านในที่มีหนวดเคราสีขาวพูดด้วยรอยยิ้มหวังเทนโยเหลือบมองเขาและพูดว่าเด็กคนนี้จะไม่รับใครเป็นอาจารย์ของเขา ระดับ2ผ่านไปแล้ว1คนเสียงของหญิงร่อหงดังขึ้นใช่มีคนมากกว่า10กว่าคนที่เคยเหนือกว่าและเร็วกว่าหลานเซียนหยูมาก่อนแต่ตอนนี้เขาเป็นคนแรกที่ผ่านระดับที่2คนเป็นพันคนเขาสามารถฆ่าทุกคนได้ทันทีในเวลานี้เขาได้เข้าสู่ช่องด้านหลังช่องที่3แล้ว หลานเซียนหยูไม่รู้ว่าการทดสอบเลือดมีกี่ระดับเขาเพิ่งจำได้ว่าถังเจิ้นหัวบอกว่าคนหมื่นคนจะถูกฆ่าที่นี่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้คำนวณอย่างรอบคอบแต่เขารู้สึกว่าพวกเขาส่วนใหญ่ควรจะถูกฆ่าหลังจากสิ่งนี้พูดตามตรง การใช้ทักษะทำลายล้างวิญญาณขนาดใหญ่เพื่อฆ่าคนจะมีภาระทางจิตใจน้อยลง ท้ายที่สุดแล้วมันก็จบลงในคราวเดียวและไม่มีศพอยู่เต็มพื้นดิน เมื่อเขาเข้าสู่ระดับที่3พลังจิตของเขายังคงตรวจจับต่อไป แต่เขาก็ต้องประหลาดใจที่พบว่าไม่มีศัตรูในการรับรู้ของเขาแต่ทว่าความกดดันมาจากทุกทิศทุกทางในทางเดินกดขี่เขา มันเป็นการกดขี่ชนิดหนึ่งที่ทำให้เขาหายใจลำบากราวกับว่ามีพลังที่มองไม่เห็นกำลังปราบปรามเขาราวกับว่ามันจะบดขยี้เขา เมื่อเราก้าวไปข้างหน้าทีละขั้น ความกดดันนี้จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ความกดดันค่อยๆเปลี่ยนไป ไม่ได้มาจากทุกทิศทุกทางอีกต่อไป แต่มาจากด้านหน้าแทนศัตรูอยู่ข้างหน้าในขณะนี้ในการทดสอบเลือดทุกคนกำลังผ่านระดับที่2ที่ยากที่สุด เช่นเดียวกับที่หลานเซียนหยูคิดไว้ก่อนหน้านี้ วิญญาจารย์ที่มีทักษะการทำลายล้างขนาดใหญ่จะดีกว่าในระดับนี้เพราะพวกเขาฆ่าได้เร็วกว่าและวิญญาจารย์ที่สามารถต่อสู้ในการต่อสู้ระยะประชิดเท่านั้น ที่จะต้องรับแรงกดดันทางจิตใจที่มากขึ้นในระดับนี้ แสงสีเงินจางๆไหลรอบๆตัวของเหลวเฟิง ความเร็วของเขาเร็วมากเขาฆ่าคู่ต่อสู้ที่มีวงแหวนวิญญาณที่3และ4เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นแต่ทว่าศพตกอยู่ใต้ของหอกราชามังกรขาวและตกลงไปในรอยแตกในอวกาศรอบๆเต็มไปด้วยโลกสีแดงเลือดจนดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง อารมณ์เชิงรบต่างๆที่เกิดจากการฆ่าเริ่มค่อยๆปรากฏขึ้น และเลือดก็ค่อยๆกระจายไปทั่วร่างกายของเขาอย่างคลุมเครือ เจ้าคนบ้ากรุณาหยุดและสงบสติอารมณ์สักครู่ในขณะนี้แสงสีเงินพุ่งออกมาจากร่างของเหลวเฟิง ภายใต้แสงสีเงิน ศัตรูจำนวนมากที่วิ่งเข้ามาหาเขาก็หายไปจากอากาศบางเบากลืนลงไปโดยความว่างเปล่าที่ฉีกขาด แสงและเงาแข็งตัวอยู่ข้างกายเขาและดวงตาคู่หนึ่งที่มีรัศมีสีเงินก็จ้องไปที่ดวงตาสีแดงของเขา หอกราชามังกรขาวในมือของเหลวเฟิงเกือบจะโดนแสงและเงาที่อยู่ตรงหน้าเขาแต่เขาหยุดทันเวลารู้สึกงุนงงเล็กน้อย นั่งลงและพักผ่อนปล่อยให้จิตใจสงบลง เจ้าต้องถือว่าตัวเองเป็นนายพลในสนามรบ สิ่งที่เจ้าต้องเผชิญคือศัตรูที่ต้องการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของเจ้า การฆ่าพวกเขาเท่านั้นที่จะปกป้อง ผู้รักและครอบครัวของเจ้า เท่านั้นจึงจะสามารถให้เจ้าก้าวไปข้างหน้ากับเพื่อนๆของเจ้าต่อไปได้ เสียงทุ้มลึกยังคงอยู่ในใจของเหลียวเฟิง เขาสงบลงเล็กน้อยนั่งลงบนพื้นโดยไม่สนใจศัตรูที่อยู่รอบตัวเขาอีกต่อไป และนั่งขัดสมาธิเพื่อมีสมาธิ สิ่งนี้ปรากฏขึ้นข้างๆเขา คนที่ช่วยเขาในช่วงเวลาวิกฤตก็คือจิตวิญญาณมังกรหนามโดยธรรมชาติ นี่คือข้อดีของการมีจิตวิญญาณที่แท้จริง จิตวิญญาณที่แท้จริงมีความรู้และประสบการณ์ของการฝึกฝนในอดีต และสามารถช่วยวิญญาจารย์ต่อสู้ในช่วงเวลาวิกฤตได้ ในสถานการณ์เช่นนี้การต่อสู้ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับหลิวเฟิง การรักษาจิตใจให้สงบและไม่จมอยู่กับความคิดอาฆาตพยาบาทเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ด้วยความช่วยเหลือของมังกรหนาม มันกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะผ่านด่านนี้ไป ไม่ใช่แค่หลิวเฟิง แต่เกือบทุกคนได้รับความช่วยเหลือจากจิตวิญญาณในระดับนี้เฉินเล่ยก็อยู่ในระดับที่สองเช่นกัน แต่เขาเอามือปิดตาและพึมพำว่า เจ้าอ้วนสีทอง เจ้าน่ากลัวมากจริงๆ ไม่ไกลจากหน้าเขาเจ้าอ้วนสีทองกำลังฆ่าผู้คนอย่างป่าเถื่อน และมันก็ไม่แค่นั้น มันฆ่าได้ยังกินอีกด้วย กินให้อร่อย ข้างๆเฉียนเล่ยประตูไฟขนาดใหญ่เปิดออกทีละประตู และมีสัตว์ร้ายเบฮีมอสกว่า10ตัวมารวมตัวกันรอบๆตัวเขา ความสามารถในการสังหารของเบฮีมอสเหล่านี้นั้นเกินกว่าที่วิญญาจารย์4วงแหวนและ3วงแหวนจะสามารถแข่งขันได้ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อระดับพลังวิญญาณของเฉียนเล่ยดีขึ้น สัตว์ร้ายเบฮีมอสที่เขาเรียกออกมาก็มีระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆและพัฒนาไปสู่ระดับผู้ใหญ่ ในเวลานี้ชายอ้วนสีทองสูงกว่า6เมตรโดยมีกรงเล็บแหลมคมอยู่คู่หนึ่งกางออกมันน่ากลัวยิ่งกว่าหมีกรงเล็บทองเข้มอย่างแน่นอน สัญชาตญาณของมันคือการฆ่าและไม่มีใครตื่นเต้นไปกว่ามันในการทดสอบเลือดนี้ในกระบวนการฆ่าสัญชาตญาณของเขาดีขึ้นและร่างกายของเจ้าอ้วนสีทองก็แข็งแกร่งขึ้น เลือดที่นี่กำลังเร่งการวิวัฒนาการของเขา มันค่อนข้างง่ายที่จะเอาชีวิตรอดในระดับนี้เป็นวิญญาจารย์ที่มีความสามารถในการโจมตีเป็นกลุ่ม นี่เป็นกรณีของไปชิวเชียวแม้ว่าความครอบคลุมของการตายและการเสื่อมสลายจะไม่ใหญ่เท่ากับพายุธาตุก็ตาม แต่ไม่มีศัตรูคนใดสามารถ ก้าวเข้ามาภายในรัศมี100เมตรจากเส้นผ่านศูนย์กลางลำตัวของเธอได้เมื่อใดก็ตามที่ใครเข้ามาศัตรูเหล่านั้นก็จะละลายและถูกกลืนหายไป ด้วยความตายและการเสื่อมสลาย เธอไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เธอเพียงแค่ต้องรอให้ศัตรูเร่งรีบไปสู่ความตายและความเสื่อมสลายอย่างต่อเนื่อง และจะถูกทำลายล้างต่อไป ในขณะที่เธอยังคงรักษาทักษะความตายและการเสื่อมสลายไว้ เธอมีแกนวิญญาณอยู่แล้วและพลังวิญญาณอันไม่มีที่สิ้นสุดของเธอก็รับประกันความรุนแรง ของทักษะความตายและการเสื่อมสลาย ทางเข้าระดับที่ 3 อยู่ตรงหน้าเธอแล้ว การทดสอบเลือด การทดสอบจิตตานุภาพจริงๆแล้ว จบลงที่ระดับที่ 2 ตราบใดที่เราสามารถผ่านระดับที่ 2 ได้ เราจะผ่านการทดสอบและเราจะไม่ถูกกำจัดในลานด้านใน นี่คือกฎ ระดับที่ 3 คือการทดสอบความแข็งแกร่งของผู้เข้าร่วม หลานเซียนอยู่เป็นคนแรกที่ผ่านระดับ 2 ดังนั้น เขาจึงเป็นคนแรกที่เห็นคู่ต่อสู้ของเขาในระดับที่ 3 นี่เป็นพื้นที่เปิดโล่งไม่ใหญ่เท่าระดับ 2 แต่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 100 เมตร โดมมีความสูงประมาณ 20 เมตร และตรงกลางของพื้นที่เปิดโล่งมีคนยืนอยู่ แม้ว่าจะมีเพียงคนเดียวแต่การแสดงออกของหลานเซียนโหยก็ดูเคร่งขรึมเป็นครั้งแรก ชายคนนั้นยืนอยู่ที่นั่นถือหอกยาว แต่ดูเหมือนเขาจะรวมเข้ากับโลกทั้งใบ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือมีวงแหวนวิญญาณสีดำทั้งหมด 9 วง บนร่างกายของเขา ราชทินนามพรหมายุทธวงแหวนวิญญาณทั้ง 9
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ